สวัสดี FC ทุกท่านผู้สนับสนุนรายการนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวัน ฤกษ์งามยามดีของช่างทอนเนาะ อ่า อันนี้เป็นเหล็ก พี ซี วาย นะคะ เหล็กเป็นเนาะ อันนี้เป็นเข็มนะคะ อ่า หน้ายี่สิบห้า เราจะมาเจาะเข็มกัน อันนี้ก็ ทีมงานเจาะ ทีมงานช่างหนูเมืองพิจิตรเหมือนเดิมค่ะ เราอยู่กับช่างหนูเมืองพิจิตร ช่างหนูบริการ ทั่วทิศทั่วไทยนะจ๊ะ อันนี้เรามาเจาะเข็มบ้านเราเองนะคะ ของช่างสุนทร รถเจาะ เจาะลึกสี่เมตรนะคะทุกคน เจาะโดยช่าง นองนะคะไอ้ช่างณัฐการ อ่า น้องณัฐการแล้วก็ช่างนองซูจีนะจ๊ะอ่าแล้วก็ช่างทอนอยู่หน้าดอกนะคะ บ้านเจ้าของเองทำเองนะคะทุกคน เออ บอกว่าโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยเขาบอกงี้ นี่แหละค่ะทีมงานช่างหนูเมืองพิจิตรเราพร้อมให้บริการนะคะทุกคน จะรถเล็กรถใหญ่มีทุกขนาดนะคะอ่าเสาเจาะเสาตอกมีนะคะ อ่าจะเอาลึกกี่เมตรอ่าโทรสอบถามรายละเอียดคำนวณค่าใช้จ่ายรายละเอียดต่างๆนะคะ ล้วงขึ้นมาแล้วหนึ่งดอก สวยงามค่ะ